นี่ยังยังไม่ยังเลยมา เนี่ย
ขายดีพี่อาชิไหม
อันนี้ขายดีมาก
เอาไป
ทอดไม่ทัน
ใช้ใช้ใช้หัวกอยจริงป่ะพี่
ขายดีมาก
หัวกลอยจริงค่ะ
แพ็คไม่ทันเลย
ใช่เป็นโอท็อปสิงห์บุรีค่ะใช้กลอยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ หนูพูดเองแล้ว
กอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย กอยร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ไปแล้วครับ เจ็บอยู่นะ
อ่า เป็นถั่วทอดกลอยค่ะเป็นโอท็อปของจังหวัดสิงห์บุรีเป็นของขึ้นชื่อนะคะที่ร้านนี้เรารวมของดีสิงห์บุรีไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหมกนะคะไร้ก้างตัวนั้นก็เหมือนกันเป็นของคุณพัฒนาที่ยาตั้งชื่อให้อันนี้ก็เป็นโอท็อปเหมือนกันค่ะของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
นี่บางคนไม่รู้จักกอยกอยกอย
กอยจะมีลักษณะ
มัน
ใช่ค่ะ
อยู่ประเทศอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็จะปลูกที่
ไม่รู้จัก
อ่า
เคยเจอข่าวแล้วไม่ปล่อย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราท่านเขาพูดบอกว่าถ้า ถ้าเราไม่ไหว
เกิน
อ่าตัวนี้เนี่ยมันแล้วแต่ลักษณะของการ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบางคนที่ทานกลอยก็เลือกทานเป็นได้นะคะแต่ตัวกลอย
เดี๋ยวรอวันเกิดพี่ยาก่อน
เวลาทานแล้วมันมัน
มาอีก นี่
แล้วแล้วแล้วส่วนต้องไปดูอร่อย
พี่ใหญ่บ้านกินแหละ
เห็นไหมทุกคนมาได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ครับอยู่ข้างร้าน
ไป
ย่างแก่วัน
พี่
เลยนี่ครับ
ไม่ถึงนี่แหละ
กินอะไรครับ
ก็บอกว่าที่นี่ของมันถูก
ใครจะชิม
สามถุงร้อยถุง
ใครจะชิมไม่เลย
อันนี้ยี่สิบเอง
นี่ไงที่เดินมาดู
ลองกินแล้วกอยลองกินแล้วกอย
แล้วก็ขายดีด้วยแล้ว
ลองดู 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 ไปดู
ไม่เป็นไร
เจ้านี้เอามือไม่ว่า
พี่ยาค่ะเราต้อง
ลองกิน นะครับมาได้เลยนะครับ ชิมฟรียี่สิบบาท
อ้าวมันฟรีได้ไงอ่ะ
อันนี้ขายดีมากนะคือถั่วทอดกลอยเนี่ย
ชิมฟรี ชิมฟรียี่สิบ
บางคนวิ่งไปถึงสิงห์บุรีเท่าไหร่รู้ไหม สามสิบ เนี่ย
มีห้าชิ้นค่ะ สามสิบห้าบาท สี่ชิ้นยี่สิบบาท
มามาร้านนี้ด้วย
ไปแล้วเขาเหรอ
ห่อหมกไม่ต้องไป <laughs> ห่อหมกไม่ต้องไป
ออกหมกหน้ารัก
ห่อหมกหน้าทะลัก
ไม่จะพูดนะครับ
อันนี้นะคะ
ได้ยินอยู่
เสียงเพราะไง
อันนี้นะคะห่อหมกหน้าทะลักค่ะจะทะลักแบบนี้เลยล้อเล่นไม่ใช่เป็นแบบ
เฮ้ยลูก
อะไรนะคะ
เอาเลย
อ๋อแล้วก็จะมีปลาทอดกรรมกายค่ะชิ้นแบบฟูๆอย่างนี้เลยฟูๆเพราะว่าเมื่อคืนคนทำนอนน้อยนิดนึงจะได้ชิ้นใหญ่เลยรีบมาซื้อนะคะเพราะว่า เป็นบางวันที่จะใหญ่
อ๋อ บางวัน
อันนี้ใหญ่มาก
บางวันได้ปลาเล็กปลาใหญ่ไม่เท่ากัน
ใหญ่มาก
อ่าอันนี้ใหญ่มาก
แบบ แบบอันนี้เลยทะลักเลย ค่ะอะไรอย่าลืมนะคะมาที่โกดังพี่ยาคนลุมได้ค่ะ
ถูกและดีมีอยู่จริง
ถูกต้อง มีอยู่จริง
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนี่นี่นี่ร้านไนอ้นยี่สิบบาท ขนมถ้วยยี่สิบบาท
ด้วย ทำไมไทยประยุกต์ อยากของดีเมืองปทุม
อ้าว
ขายต้นขนมกล้วย
คนนึ่งไปไหน
อ้าวร้านนั้นลืม
อ๋อ
อ๋อ ไม่รู้เลยนะว่ามีร้านนั้นตั้งนานนี่นะ
นี่เหมาเหมาจ้าเหมาจ้า
ทุกอร่อยครับอร่อยครับ
นี่เหมาไปเลยเหมาไปเลย
พี่อร่อยพี่มาซื้อบ่อยไหมครับ เอาซื้อทุกวันนะพี่อร่อยครับ
แล้ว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 คนคนถือไม้ไม่ช่วยซื้อเลย
อ๋อเหรอฮะมาทุกวันทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวซื้อครับ อร่อยครับอร่อยครับพี่อร่อยมากใช่ใช่ครับ
คนถือไม้อ่ะซื้อหน่อยค่ะ
อร่อยได้ครับได้ครับ
ห้าบาท
มาช่วยเขาขายด้วยนะเนี่ย
อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก มากมาก
ไอ้นี่ก็จะไม่ทันไอ้นี่ก็จะไม่ทัน
เอาอะไรไม่ทันสักอย่าง
ฮะวันนี้จะไม่ทันสักอย่างเลย เอาไม่อยู่
ดีแล้วแม่ค้าน้อยขายดี
ขายดีครับขายดีวันนี้ขายดีครับ
เฮ้ยแม่ค้าน้อยขายดีครับ นะแม่เอาเอาแค่นี้พอแล้ว
ได้เปรียบเป็นของฝากได้
ขายดีนะวันนี้เอาร้านนี้ล่ะนั่งเล่นเกมอยู่นั่นแหละ
เรื่อยๆเรื่อย
ฮะ ได้เหรอโอ้ดี
อะไรแล้วหมดหมดแล้ว หมดประเพณีแล้วอันนี้ก็รออีกทีคือปีใหม่เลย
ใช่
รอดีเรื่องงานปีใหม่ ดาว
ขาหมูเนี่ย
ไปได้ดีจ้ามีคากินะคะถุงละหนึ่งร้อยบาท
โอ้
อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วเดี๋ยว
ร้อยเดียว
ร้อยค่ะห้าขา
ห้าขาร้อย
ห้าขาร้อย
ใช่เหรอเนี่ย แล้วต้องมีทุกวันไหมห้าขาร้อยเงี้ย
ก็มีทุกวันค่ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เขาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
นี้นะครับ
ห้าขาร้อย
เสียงค่าได้หายมันมันร้อน
อันนี้ข้าวหมกไก่
สองชั่วโมงกว่าแล้ว เป็นธรรมดาเพราะว่า เครื่องมันร้อน แบตจะหมดแล้ว
กล้วยทอดกล้วยทอด อ่ะกล้วยทอดอร่อย ปลาถุงเมื่อวานไม่มา วันนี้มา เฮ้ยแปดสิบบาทพี่เอก
จะมีสอง หนาวอะไร ไหนหนาว
ก็ดี หัก
มีในประเทศไทยมีหน้าหนาว
ขนมจีนยี่สิบบาท มามาเรียนตักให้ มามามา จานละยี่สิบ
ร้านอยู่คลองสามคลองหลวงธานีครับกินมากมีหลายอย่าง
มากันเร็วๆจ้าเหลือหม้อสุดท้าย เหลือหม้อสุดท้ายขนมจีนหม้อสุดท้ายมา จานละยี่สิบเอ็มไปเอาผักมาอีกเอ็ม
นี่หม้อสุดท้ายยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะเนี่ย
ไปเอาบัวมาอีกบัว ไปเอามามีผักไปเอาออกมาให้หมด
อีกยี่สิบนาทีเที่ยง
ไปเอาผักเอาออกมาให้หมดที่มันเป็นใบที่มันเป็นอะไรอ่ะ ถั่วเธอมะกงมะเขือ
มาไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
แตงกวงแตงกวาไปเอามาให้หมด อืมลูกชิ้นใหญ่มาก ไหนป่าแม่นี่กะทิเหรอ
ทีนี้ขนมจีนมาแล้วนะครับขนมจีนมาแล้ว
นี่กะทิเหรอ
ข้าวเราก็พร้อมแล้ว น้ำยาพร้อมแกงไตปลาพร้อม
ใส่กะทิเยอะๆนะ
น้ำยากะทิพร้อม
หนูเอาอะไรหนูเอาอะไร เขียวหวานอ่ะเดี๋ยวพี่
เขียวหวาน เขียวหวานเหลือน้อยแล้วนะแม่เนาะ หมดแล้วใช่ไหมแม่เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับแล้วแกงป่าแล้วแม่แกงป่าก็เหลือแต่น้ำแล้วไปทีละอย่างละอย่างนะครับ
อยู่นี่เขียวหวาน เขียวหวานลูกเร็วๆมามา
อ้าวร้านขนมชั้นนะครับ
ขนมห้าบาท
แล้วก็ นี่นะครับร้านขนมชั้นโอ้อยู่ตรงทางเข้าไปตรงนี้เลยครับตรงที่ทอด
เลย
ทอดทอดไก่ทอด
กะทิ
หมูกระจกนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับขนมชั้นโอ้โห มีส้มด้วยมีมะม่วงด้วย
มามามา
มีขนมเปียกปูนด้วยนะครับ
มาลูกค้า
ใครที่ชอบทานนี่มามุมนี้เลยครับพี่ตรงทางเข้าไปด้านในที่ซื้อน้ำพริกโอ้โห
ผักหยิบเองลูกค้าผักหยิบเอง
ทำไมคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผักหยิบเองข้างในคนเยอะ
โอ้โห ทำไมคนเข้ามาซื้อน้ำพริกเยอะขนาดนี้
ข้างในคนเยอะไปดูดิไป
ขอถ่ายรูปสักรูปก่อน
ไปดูจริงเปล่า ฮะ จริงเปล่าไม่ได้มี ไปดูดิ โอ้คนเยอะคนเยอะ ดิเข้าไปดิ เข้าไปดิคนเยอะ ขนมชั้นสิบห้าบาท
ทุกวันพุธใช่ไหม
ทุกวันพุธมาเลย
โอเคเต็มไปหมดเลย
มาเลยวันพุธลำไยห้าบาท เสาร์หน้าอย่าลืมมานะ พี่เอกเขาแข่งกินข้าวกัน เฮ้ยพี่เอก เขาแข่ง นี่มาวันนั้นวันนั้นกินขนมไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
วันนั้นกินขนมอันนี้ใช่ไหมวันนี้จะกินขนมชั้น
พี่ยากินนมหวานอย่างเงี้ย
ก็ชอบอ่ะ
ซื้อแล้วก็ไม่กินด้วยนะ
ก็คนมันชอบอ่ะ
พี่ยานี่จะมีรสชาติไหมพี่ยา
อันนี้ลองดูนะลองดูนะ
เอาถ้ามีรสชาติผมลองทางพี่ยานะ เดี๋ยวหนีไว้ก็ยาวไม่รสชาติ
อืม
เป็นไง
ไม่มีรสชาติเลย
แต่ฝากพี่ยามีปัญหาแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่ มันไม่หวานมากไงพอดี
อ๋อ
มันมันไม่หวานแบบหวานเลี่ยนอ่ะ อืม ชอบกินขนมหวาน อืม อืม อร่อยอ่ะ
ห้องพันอะไรครับพี่แว่ง อ๋อปลาไป
ชอบกินขนมหวาน ได้ยินไหม อืมไปพอแล้วอิ่ม
ได้
ตายพอดีอ่ะ